これからは気をつけるよ。
ผมจะบอกว่า ฝนตก ยะ อย่าไม่เต้ มันมาอีกแล้วนะครับ กิจกรรมนี้ อีกแล้วล่ะ มึงให้กูตก ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว ของรางวัลประจำสัปดาห์ อุ้ย ผมอาจจะไม่ได้เล่นเอานะ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือไม่ใช่ไม่ไม่ค่อยชอบเว้ย ไม่มีเวลาเล่น <laughs> กูทำงาน เออ เดี๋ยวไปนั่งจับมือถืออยู่ที่ที่ทำงานเขาด่าอีก เออ มันมีตัวละครประมาณนี้นะครับ อ๋อ โอเค ไม่กดดูได้ กดดูได้ มีตัวใหม่ไหม โอ้ ผมชอบตัวเนี้ย ผมขอเล่นน้องตัวนี้นะ part นี้แค่คลิปเดียวพอนะครับ คลิปเดียวพอนะ แค่คลิปเดียวครับ ไม่เล่นหลายรอบนะ บอกไว้ก่อน ทำไมไม่เล่นหลายรอบ กูขี้เกียจ <coughs> ยิง ฝนตกแล้วครับคุณผู้ชม ฝนตก ฟ้าร้องก็ได้ไม่เห็นหน้าน้อง เอ้ยเช็ดเป็ดเอ้ย อย่าเซ็งดิ เอออามาตากา ไม่จริงเฮ้ย อย่าพูดอย่างนั้น กูได้ของดีนะ อะไรเนี่ย ข้าก็ของดีกับเจ้านี่นะ เอ้ย เป็นไงข้าเอาเพชรให้กับเจ้าได้นะ ว้า โอ้โห แม่งไปทียาวเลย ไปที เออ ไม่ไหวละ ไม่เล่นละ ออก ก็ประมาณนี้นะครับ น้องไม่ค่อยชอบอ่ะ อื้อ อย่าโวยวายอีห่า กูพยายามแล้วอีดอก อย่า อย่าทำอย่างนี้ เรามาดู เรามาดูรูปแบบใหม่ รูปแบบใหม่อีกแล้วนะครับ มันเป็นปานใหม่อะ ปานใหม่ น่าจะเป็นปานใหม่นะ เงินผมจะพอไหมอ่ะ มึงขายแม่งชิ้นละห้าร้อยยี่สิบแปดบาท ไอ้ what the fuck ขายให้พ่อมึงดิเหี้ย โอ้วันนี้ได้แค่ปานว่ะ โอเคๆเดี๋ยวผมมาฟาร์มใหม่ ไอ้นี่ก็ปานใหม่มั้งเนี่ย <laughs> โอเคคุณผู้ชม แม่งต้องฟาร์มใหม่อ่ะเอาว่าผมได้สติ๊กมาแล้วนะครับ ผมไม่อยากใช้มานาในการฟาร์มอ่ะ เสียของอ่ะ เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ แค่นี้ครับผู้ชมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ